Mission News Insider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission News Insider ประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำว้าพรณชาอาริยสัจพงศ์ค่ะ
แล้วก็ผมแจ็คทิลาตินะครับ ก็มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นร้อนรอบสัปดาห์กันในวันนี้กับ Mission News Insider อาทิตย์ที่สอง
ใช่
อืม
เพราะว่าหลังจากที่เราสองคนเนี่ยได้พูดคุยกันเกี่ยวกับข่าวของรถยนต์ไฟฟ้ากันไปบ่อยมากๆ
อืม
พอไปพูดคุยกันไปพูดคุยกันมาก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันมีมุมมองมันมีเรื่องราวเบื้องหลังอะของรถยนต์ไฟฟ้าที่แบบโหเยอะมากพี่แจ็ค
ใช่ คือเรียกได้ว่ากระแสรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนาะมันมาแรงมากในช่วงปีถึงสองปีที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็เรียกได้ว่าเราอาจจะได้ยินบ่อยจากอีลอน มัสก์เอ่ยเทสลาเนาะที่เป็นข่าวอยู่ในทุกๆวันเลย ทุกเดือนเนี่ยต้องมีข่าวอีลอน มัสก์หรือว่าข่าวของเทสลาเนี่ยโผล่ขึ้นมาบนหน้าฟีดของเรา และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของสภาวะโลกร้อนเนาะก็เรียกได้ว่าเอ่อรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากทำให้โลกมันร้อนขึ้นอ่ะ
แล้วก็ตอบโจทย์แบบวิถีชีวิตของเราที่แบบเออเรามีความใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นค่ะวันนี้เราก็เลยจะพาไปล้วงลึกถึงที่มาถึงข้อดีข้อเสียเนอะของรถยนต์ไฟฟ้ากันค่ะ
อืม ใช่ ใช่คือพี่อยากจะพูดอย่างนี้ครับน้องว่าคือประเทศไทยเราเนี่ยมันยังไม่มีบริษัทที่เข้ามาทำการตลาดในเรื่องของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มที่เนาะ
อืม อืม
เราอาจจะเห็นบริษัทจากจีนบางเจ้าเนี่ยเข้ามาทำการตลาดบ้างแล้วแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่รออย่างเช่น Tesla เนี่ยตอนปัจจุบันนี้ถึงแม้จะมีการเอามาขายแล้วแต่ก็เป็นการนำเข้า
อืม อืม
ยังไม่มีการผลิตหรือว่าจัดจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการจาก Tesla เนาะก็เลยเรียกได้ว่าตอบรับสังคมไทยเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมไปสู่สังคมที่จะมีรถยนต์ไฟฟ้าใช้จริงๆจังๆเนี่ยก็อยากจะมาเล่าเลยว่าจริงๆแล้ว อี วี หรือว่ารถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันคืออะไร
อืม
อืมอย่างแรกเลย
ซึ่งบางทีอะเวลาเราพูดถึง อี วี อะเราก็มักจะคิดถึงว่าเฮ้ยมันต้องเป็นรถยนต์พี่แจ๊คเพราะว่าแบบคำว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยพาหนะพาหนะด้วยเราไม่ค่อยใช้กันเนอะเราจะมองว่าแบบเฮ้ยมันแบบเมื่อพูดถึงไฟฟ้าก็ต้องอ่ะรถยนต์อะ
อ่า ใช่ ใช่เพราะว่าเราอาจจะคิดถึงว่าเอ้ยโอ้โหรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Tesla Model สาม Model S
อืม
ก็คือเป็นรถยนต์ส่วนตัวที่ Tesla ผลิตออกมาแล้วก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนาะ
อืม
แต่ในความหมายจริงๆของคำว่า อี วี เนี่ยเขาคืออย่างนี้ครับ อี วี เนี่ยย่อมาจาก Electric Vehicle
อืม
ซึ่งถ้าหากว่าเราแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือเป็นยานพาหนะที่ใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเอง
อือฮึ
keyword ของเราก็คือคำว่าอะไรครับ
ยานพาหนะค่ะพี่แจ๊ค
อ่าก็คือยานพาหนะเนี่ยเราก็จะรวมไปถึงยานพาหนะทุกชนิดเลยอย่างเช่นรถยนต์รถเมล์จักรยาน
แล้วก็
จักรยานพลังงานไฟฟ้า
เรือรถไฟ
อ่าเรือรถไฟพวกนี้เป็นยานพาหนะทั้งหมดก็คือ อี วี เนี่ยมันเป็นกลุ่มของยานพาหนะกลุ่มใหญ่ๆที่ใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเองก็จะไม่ได้จำกัดอยู่แค่รถยนต์แต่เพียงอย่างเดียวเนาะอันนี้
มันต่างจากคำนี้นะ เครื่องใช้ไฟฟ้า คือถ้าเกิดเราพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่า
เราก็ไม่ได้คิดถึงตู้เย็นอย่างเดียวไงพี่แจ็ค
อ่าถูกต้องใช่
มันก็ยังแบบมีแบบเตาอบไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่ครับก็คือมันมันกว้างมากจริงๆคำว่า อี วี อ่ะแล้วก็อยากจะมาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของ อี วี นิดนึงว่ามันมีมาได้ยังไงคือจุดเริ่มต้นของ
อืม
อี วี จริงๆเนี่ยมันมีมาในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อืม
คือเราจะรู้เลยว่าเอ่อมันเริ่มต้นที่รัฐแคลิฟอร์เนียคือรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะสนับสนุนเอ่อประเด็นทางสังคมต่างๆหลายๆประเด็นอย่างเช่น
อืม อืม
แอล จี บี ที
อืม
แล้วก็แน่นอนว่าเทรนด์ที่เทรนด์หนึ่งที่รัฐบาลเขาสนับสนุนอย่างมากเนี่ยก็คือเทรนด์ของเรื่องสิ่งแวดล้อม
รถยนต์ไฟฟ้าอืม
อืม ซึ่งในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยรัฐแคลิฟอร์เนียก็ได้ออกกฎหมายมาบังคับให้ผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยต้องผลิตแล้วก็ขายรถยนต์ไฟฟ้าในสัดส่วนที่รัฐเนี่ยกำหนดไว้
ถือว่าสหรัฐเนี่ยเขาก็เริ่มเร็วเหมือนกันนะพี่แจ๊คเพราะว่าคือสำหรับในไทยเราอะเราเพิ่งมาแบบคุ้นเคยกับคำว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีมานี้หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นี่นับถึงวันนี้นี่กี่ปีแล้วนะที่เขา
ใช่ อืม ประมาณสามสิบปีได้แล้วครับถือได้ว่ายาวนานมากสามสิบปีผมยังไม่เกิดเลย
อืม มาก มากกว่า <chuckles> มากกว่าอายุวะ
ใช่ซึ่งแน่นอนว่าการที่รัฐแคลิฟอร์เนียเขาออกกฎหมายมาอย่างเงี้ยทำให้บริษัทผลิตรถยนต์เนี่ยเขามีความจำเป็นว่าเอ้ยถ้าเขาอยากไปขายรถใน
อืม
รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาก็ต้องผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามาเพื่อที่จะขายให้กับคนที่อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียด้วยไม่งั้นเขาก็จะไม่สามารถเข้าไปทำการตลาดได้นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้บริษัทผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง จี เอ็ม General Motors ที่เป็นเจ้าของ
อืม
Chevrolet หรือว่า Ford เนี่ย
อืม
เริ่มที่จะพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครั้งแรกๆก็ในช่วงนี้แหละช่วงปี
อืม
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วนะคะ
ใช่ในสามสิบปีที่แล้วโดยพี่อยากจะยกเอารายละเอียดในกฎหมายง่ายๆมาอธิบายให้ฟังนิดนึงก็คือ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยกฎหมายเขาออกมาว่าถ้าบริษัทรถยนต์บริษัทไหนเนี่ยมียอดขายมากกว่า สามหมื่นห้าพัน คันต่อปี
อือฮึ
มีความจำเป็นจะต้องจัดจำหน่ายรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ Zero Emission ก็คือรถยนต์ที่ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขั้นต่ำถ้าเราคำนวณกันง่ายๆคณิตศาสตร์เนาะก็คือขั้นต่ำเนี่ยต้องขายได้เจ็ดร้อยคันอืมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่บังคับให้บริษัทเราเนี่ยเขาต้องพัฒนาแล้วก็พัฒนาไม่ใช่พัฒนาอย่างเดียวนะพัฒนาเราต้องเอามาขายให้ได้ด้วย
อืม
เราต้องพัฒนาให้มันน่าใช้ให้ผู้บริโภคอยากใช้ด้วย
แต่เมื่อสามสิบปีที่แล้วนะมันก็แบบมีหลายๆอย่างที่มันต่างจากทุกวันนี้คือในสมัยนั้นอ่ะคนก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญหรือแบบว่าตระหนักถึงแบบปัญหาแบบภาวะโลกร้อนหรือว่าเห็นคุณค่าของพลังงานสะอาดอะ
อืม ถูกต้องครับ
มากเท่ากับทุกวันนี้ก็เลยทำให้ในสมัยนั้นอ่ะมันก็แบบอาจจะแบบยอดขายไม่ดีหรือเปล่าพี่แจ็คใช่ไหม
อืม ใช่ แน่นอนว่าการออกกฎหมายมาอย่างเงี้ยบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเหมือนเหมือนการที่เขาต้องลงทุนเพิ่มเนาะหาเทคโนโลยีใหม่ๆมาเพื่อที่จะผลิตรถยนต์ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือใช้พลังงานทางเลือกอื่นๆเนี่ยมันเป็นการเพิ่มภาระให้กับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์
อืม
แล้วบริษัทผลิตรถยนต์เนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับบริษัทผลิตน้ำมัน
น้ำมัน อืม
ใช่ไหมบริษัทผลิตน้ำมันก็ไม่พอใจอีกที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะทำให้การบริโภคน้ำมันเนี่ยมันลดลงหรือว่ามีนโยบายที่ไม่สนับสนุนการซื้อขายน้ำมันนั่นเอง
อืม
อืม
อีกอันหนึ่งนะพี่แจ็ค มันน่าจะเกิดจากการที่รถยนต์ไฟฟ้ามันยังไม่ได้เป็น pain point ของลูกค้าพี่แจ็ค
อ่าใช่ถูกต้องผู้คนในสมัยนั้นอาจจะยังไม่ได้ตระหนักถึงการรัก
อืม มีรถยนต์ไฟฟ้า
อืมแล้วในในยุคนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่อาจจะมีราคาแพงมาก
อืม
ทำให้ในที่สุดเนี่ยนโยบายแล้วก็เทรนด์ต่างๆของ อี วี ในตอนนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆซาลงไปค่อยๆหายลงไปเพราะว่ามันยังไม่เหมาะสมกับสภาพสังคมในตอนนั้นของโลก
อืม
อืมแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
เวลาผ่านไป
ในเมื่อเวลาผ่านไปสามสิบกว่าปีอ่าก็กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเทรนด์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็ปลุกกระแส
<chuckles> ใช่
อี วี ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนที่เขาบอกกันว่าเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยน อา
อ่าถูกต้องทำให้เดี๋ยวนี้เนี่ยคนเริ่มมาสนใจ
<chuckles>
อี วี มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของอเมริกาอย่างเช่น Tesla เข้ามาเหมือนกับว่าเป็นบริษัทที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่ผลิตแต่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเท่านั้นมันก็แบบว่าดูแบบ
ดูเท่อะ
ดูมีความกล้าเนาะที่ว่า
อืม ผู้บุกเบิก
เออจะแบบเจาะตลาดเนี้ยจะเข้ามาพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆทำให้อ่าพอ
อืม
Tesla เนี่ยเขาพัฒนาไปเรื่อยเขาก็สามารถที่จะหนึ่งคือลดต้นทุนได้
อืม
เนาะทำให้มันราคาถูกสองก็คืออาจจะทำให้ประสิทธิภาพการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันดีมากขึ้นแล้วก็เหมาะกับผู้บริโภคมากขึ้น
คือส่วนตัวว้ามองว่า
อืม
เขาเหมือนเอา pain point ของลูกค้ามาเล่น อย่างเช่นเรื่องราคาอย่างเงี้ย
ใช่
คือคนเราส่วนใหญ่เราซื้อรถอะ
อืม
ราคามันก็เป็นปัจจัยแรกๆอะที่เรามองว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราจะต้องแบบเสียให้กับพาหนะที่จะพาเราไปที่ไหนต่อที่ไหนหรือเปล่า
อืม
อืม
ผมเชื่อว่าอีกส่วนหนึ่งอ่ะก็คือว่า Tesla เนี่ยเขาก็น่าจะมองไว้แล้วแหละว่าในอีกสิบปีหรือยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยคนน่าจะ
อืม
concern หรือว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขารีบลงทุนตั้งแต่ตอนเนี้ยพอไปถึงจุดที่เขาสามารถที่จะมีเทคโนโลยีมีทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เขาสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้ในอนาคตเนี่ยได้อย่างดีแล้วก็อาจจะได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคในอนาคตเนาะ
ใช่ เพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี้ยที่เราเจอกันอะ พี เอ็ม สองจุดห้า พี่แจ็ค
อ่าใช่
เรื่องฝุ่นเรื่องมลพิษทางอากาศอะ
อืม
มันก็ทำให้คนเขาเริ่มแบบเหมือนกับ pain point มันเริ่มมาแล้วไง
อืมใช่ๆ
เออ อากาศที่เราสูดดมใครๆก็อยากจะแบบอยู่ในแบบประเทศหรือแบบท้องถนนที่มันอากาศดีๆเนาะ
ใช่ไหนจะเป็นพวกภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆนะผมว่าคนคนน่าจะเริ่มรู้สึกกันมากขึ้นแล้วนั่นจึงทำให้เอ่อกระแสรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเริ่มเข้ามาในช่วง
อืม อืม
สองสาม ปีที่ผ่านมาทีนี้เราก็อยากจะมาพูดกันถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างเนาะ
อืม
ว่าจริงๆแล้ว การพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ายานพาหนะที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันจะตอบโจทย์กับปัญหาสิ่งแวดล้อมจริงๆหรือเปล่า
และอีกเรื่องหนึ่งพี่แจ๊คว่ามันคือเรื่องของแบบปัญหาด้านการใช้งานด้วยนะ
อืม
เพราะอย่าลืมว่ารถอะเราซื้อมาเพื่อแบบขับเคลื่อนพาเราไปที่ต่างๆมันก็เป็นแบบปัจจัยด้านการใช้งานอะก็เป็นสิ่งที่แบบเวลาเราซื้อรถเราก็กังวลเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันจะขับไปได้ไกลไหมมันจะเติมแบบชาร์จอะไรอย่างเงี้ยสะดวกหรือเปล่า
อ่า อืม ใช่ อืม ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาเริ่มกันที่ข้อดีของเจ้ายานพาหนะพลังงานไฟฟ้าหรือว่า อี วี เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือว่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าแหล่งกำเนิดพลังงานของ อี วี เนี่ยมันมาได้จากหลากหลายช่องทางมากน้องน้ำว้า
อือฮึ ทางไหนบ้างคะพี่แจ๊ค
อย่างเช่นเวลาเอ่อเวลาที่เราไปโรงงานไฟฟ้าหลายๆที่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือนี้เป็นโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์
อืม
อย่างเงี้ยแต่ว่าแน่นอนว่าแหล่งแหล่งกำเนิดพลังงานที่มันมีมากมายต่างๆเหล่านี้มันก็สอดคล้องกับเอ่อรูปแบบการใช้ของพลังงานด้วยนะของรถยนต์ไฟฟ้าก็คือจะมีแบบปลั๊กอิน
อืมเหมือนกับที่ว่าเราไปจอดตามที่จอดรถแล้วเราก็
อืม ชาร์จ
ชาร์จได้
ใช่หรือว่าจะเป็นพลังงานไฮบริดอ่าเราอาจจะคุ้นเคยกับรถยนต์ไฮบริดในเมืองไทยค่อนข้าง
อืมใช่คำว่าไฮบริดนี้คุ้นคุ้นมากกว่าไฟฟ้าเนอะ
อ่าใช่จริงๆไฮบริดเนี่ยก็เป็น อี วี อย่างหนึ่งแต่เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้ใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องใช้พลังงานน้ำมันเนี่ยเข้ามาผลิตกระแสไฟฟ้าภายในตัวรถ
อืม ก็เรียกว่า two in one
มันก็เลย ใช่ก็คือเป็นไฮบริดนั่นเองแน่นอนว่ามันมีแหล่งกำเนิดพลังงานที่เยอะใช่ไหมแต่ว่า
อืมตัวเลือกก็เยอะหรือเปล่าถ้าเกิด
ตัวเลือกอ่ะมันอาจจะไม่ได้เยอะตามไงอ่าเพราะว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะใช้ไฟฟ้าจากผู้ผลิตรายไหนได้โดยตรงใช่ไหม
อ๋ออ้าว อืม หรือประเภทไหนด้วยใช่ไหมว่าแบบ
ใช่เดี๋ยวประเภทไหนด้วยอืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคือมันอาจจะมีทางเลือกมากในการใช้พลังงานแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
อืม จะเลือกได้หรือเปล่า
เราเลือกได้จริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่
<chuckles> อืม
น่าสงสัยเนาะ
ที่เราก็รอคำตอบนะในฐานะแบบว่าผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกัน
อ่า อืม หรือถ้าเกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าที่มาจากการเผาถ่านหินล่ะ
อ้าวอย่างนี้ก็ไม่สะอาดแล้วหรือเปล่าอา
อ้าวนี้ก็ไม่สะอาดแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะต้องมาดูที่ตัวเลขกันแล้วว่าอัตราของไฟฟ้าที่เกิดจากถ่านหินเนี่ยมันสร้างก๊าซเรือนกระจกมากกว่ารถยนต์ไหมหรือหรือยังไงต้องมาเปรียบเทียบกันอีกทีนึง
อืม ใช่ค่ะ
อ่า
เมื่อมันมีข้อดีเหมือนเหรียญสองด้านแล้วก็มีข้อเสียเหมือนกันข้อเสียอันดับแรกก็เลยเหมือนที่ว่าพูดไปเราซื้อรถมาเพื่อใช้งานพาเราขับไปนู่นไปนี่ระยะทางที่รถไฟฟ้าขับได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยผู้บางทีผู้ใช้งานก็แอบกังวลว่าแบบสมมติฉันจะขับไปต่างจังหวัด
อืม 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 ใช่ อืม
มันระยะทางแบบสามสี่ร้อยกิโลอย่างเงี้ย
อืม
จะขับไปได้หรือเปล่าหรือว่าคืออย่างเราอะเราคุ้นเคยกับการใช้รถที่มันเป็นน้ำมันเพราะว่าอะไรคะเพราะมันมีปั๊มน้ำมันไงพี่แจ๊ค
อ่าใช่
เราขับไปปุ๊บเดี๋ยวเราก็เจอปั๊มนู้นเราก็เจอปั๊มนี้แต่ถ้าเกิดในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าคือว่าว่ารถยนต์ไฟฟ้าถ้าเกิดเราขับในกรุงเทพอะพี่แจ็คมันไม่น่าจะมีผลอะไรไงเช่นขึ้นเข้าที่จอดรถเข้าคอนโดเดี๋ยวนี้เขาก็มี
อืม ครับใช่ อืม
อี วี Charger ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแบบไปแบบอ่ะเชียงใหม่อะพี่แจ็คขับรถขึ้นดอยตอนปีใหม่
อืม อ่า ใช่ คือก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเรามีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะต้องวางแผนในการเดินทางค่อนข้างเยอะเนาะ
อืม อืม ว่าแบบจะไปที่จุดไหนในการแบบไปชาร์จหรือเปล่า
ใช่ อืม หรือว่ารัฐบาลเองก็ต้องอาจจะต้องสนับสนุนให้มีการสร้างหัวชาร์จ
อืม
มากขึ้นเพื่อที่จะได้รองรับกับการใช้ อี วี จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่ามันขาดปัจจัยที่ว่าเออรัฐบาลไม่ไม่ได้มีงบประมาณจะมาสนับสนุนตรงเนี้ยก็จะจะทำให้คนไม่หันมาใช้ อี วี กันหรือเปล่าอาจจะไม่เป็นที่นิยม
อืม หรือว่าถ้าเกิดคนหันมาซื้อกันไม่เยอะอะพี่แจ็ค
หรือเปล่า
มันก็คงจะไม่คุ้มใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดเราจะไปสร้างแบบจุด จุดชาร์จเพิ่มในเส้นทางต่างๆอะ
ใช่ถูกต้อง
อืม
คือมันก็เหมือนกับว่าเราอาจจะมองว่า อี วี เนี่ยมันเป็นโหกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาโลกร้อน
อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันมีอีกหลายๆ pain point หรือว่า concern หรือข้อกังวลต่างๆมากมายที่กว่าที่เราจะไปถึงจุดที่เอ่อรถยนต์ทุกคันเนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะต้องแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปเรื่อยๆเนาะมันก็อาจจะยังไม่ใช่จุดจบของปัญหาโลกร้อนในเร็วๆนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมซึ่งพี่มีอีกรายงานหนึ่งที่น่าสนใจมากจากทาง Wall Street Journal คือทาง Wall Street Journal เนี่ยเขาได้ออกมาเอ่อเขียนแล้วก็ออก article มาเกี่ยวกับว่าเฮ้ยพลังงานรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเรามาลองศึกษากันดูจริงๆเนี่ยมันจะช่วยบรรเทาปัญหาโลกร้อนได้จริงๆหรือเปล่า
นั่นสิ
มันก็มีข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยก็คืออย่างแรกทางองค์การพลังงานนานาชาติหรือว่า International Energy Agency เนี่ยเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าจริงๆแล้ว อี วี เนี่ยมันได้รับความนิยมในหมู่ของ passenger vehicle
อือฮึ
หรือพูดง่ายๆก็คือว่ายานพาหนะที่ใช้ขนส่งผู้คนมากกว่าซึ่งยานพาหนะที่ขนส่งผู้คนเนี่ยมันสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคิดถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยของทั่วโลกเลยเนี่ยมันมีแค่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือพาหนะที่เราใช้น้ำมันใช่ไหมพี่แจ๊ค
ใช่
อ๋อ
พาหนะที่ใช้ขนส่งผู้คนอย่างเช่นรถยนต์ส่วนตัว
เครื่องบิน
เครื่องบิน
อืม รถไฟ
รถเมล์รถไฟต่างๆเหล่านี้คือมันเป็นมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันเป็นแค่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกคือมันยังมีอีกหลายๆส่วนที่ยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่เพราะฉะนั้นแล้วการเข้ามาของ อี วี ก็อาจจะช่วยบรรเทาได้แต่อาจจะไม่ได้มี impact มากขนาดนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าความนิยมของ อี วี มากขึ้นเนี่ยเอ่อขั้นตอนในการผลิต อี วี เนี่ยมันก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่นะ
อืม ก็คือเหมือนกับว่าทาง Wall Street Journal เนี่ยเขาก็อาจจะต้องการสื่อว่า เฮ้ย ต่อขนาดคำนวณแล้วว่าการปล่อยแก๊สเรือนกระจกอะจาก
อืม
รถยนต์เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดเทียบจากร้อยอะ เจ็ดจุดห้า นี่ก็คือถือว่าแบบ
ต่ำมาก
ต่ำมาก เพราะมันยังไม่ถึงแบบ
ใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่าอืม
ใช่ยังไม่ถึงร้อยละสิบเลย
ร้อยละสิบอะอืม
อืม แล้วก็อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้คือว่าการที่เราผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องมีการขนส่ง
อืม
ชิ้นส่วนต่างๆเพื่อที่จะเอาไปประกอบในโรงงานใช่ไหม
อืมเพราะ
มันก็ไม่ได้ช่วยแบบลด เอ่อ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปมากเท่าไหร่
เพราะอย่างบริษัทอย่างที่ตอนนั้นเราก็ได้เคยเล่ากันไปนะคะที่
อืม
ตอนแรก Apple ที่จะไปไปโคกับ Hyundai อย่างเงี้ยเขามันก็จะมีบริษัทที่ให้บริษัทหนึ่งอะผลิตชิ้นส่วน
อืม อืม
ซึ่งก็ต้องมีอย่างที่พี่แจ็คบอกว่าการขนส่งหรือว่าการประกอบหรือขั้นตอนต่างๆอะเนอะ
ใช่ ซึ่งนี่ก็คือเป็นภาพรวมง่ายๆว่าจริงๆแล้ว อี วี เนี่ยมันไม่ใช่แค่รถยนต์โดยสารส่วนตัวเท่านั้น
อืม
แต่จริงๆแล้วมันรวมไปถึงยานพาหนะทุกชนิดบนโลกไม่ว่าจะเป็นเรือเครื่องบินรถยนต์รถไฟอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เอ่อ การเข้ามาของเทรนด์ของ อี วี เนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะมองว่ามันเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะมาช่วยบรรเทา เอ่อ ภาวะโลกร้อนหรืออะไรต่างๆ แต่ผมคิดว่ามันมีอีกประเด็นหลายๆประเด็นที่เราจะต้องมานั่งศึกษากันดูว่ามันยังมีปัญหาอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคม เรื่องของเทคโนโลยี หรือว่าในเรื่องของกฎหมายต่างๆ ที่มันยังไม่อาจจะไม่สนับที่มันอาจจะไม่สามารถที่จะสนับสนุนให้สุดท้ายแล้วเนี่ย อี วี เนี่ยมาเป็นฮีโร่ขี่ม้าขาวในการที่จะช่วยหยุดสภาวะโลกร้อนได้
ค่ะอย่างไรก็ตามเนอะนวัตกรรมมันก็เป็นสิ่งที่แบบเปลี่ยนแปลงแล้วก็
อืม
ทุกต่างทุกฝ่ายทุกบริษัทแหละก็อยากจะให้แบบว่าพัฒนาชีวิตของคนบนโลกนี้นะคะเราก็ต้องรอติดตามกันว่าเฮ้ยนวัตกรรมที่ขึ้นที่ชื่อว่า
ใช่
อี วี เนี่ยจะพาเราไปในทิศทางไหนค่ะ
ใช่ และนี่ก็คือทั้งหมดของการรายงานข่าว Mission News Insider ประจำวันเสาร์นี้เนาะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้ในเรื่องของ อี วี ถ้าหากว่าชอบแล้วก็สนใจเนี่ย ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกับพวกเราได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันที่
ค่ะ
สิบสี่ เนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Mission News Insider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก